กรุณากดติดตามช่อง Prime Tech 6 ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวสมาร์ทโฟนและเทคโนโลยีใหม่ๆจากพวกเราวันนี้ Prime Tech 6 ขอแนะนำและรีวิวมือถือรุ่นเรือธงใหม่ล่าสุด New 2026 Oppo Find X10 Pro 5G สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานระดับพรีเมียม ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่หรูหรา ประสิทธิภาพที่ทรงพลัง และเทคโนโลยีล้ำสมัยช่อง Prime Tech 6 เป็นช่องที่มุ่งเน้นการรีวิวมือถือ แกดเจ็ตและนวัตกรรมใหม่ๆ แบบเข้าใจง่ายเหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังมองหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อ Oppo Find X10 Pro 5G มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นตัวเครื่องบางเฉียบจับถนัดมือใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งกระจกและโลหะ ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา หน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงสีสันคมชัดรองรับอัตรา refresh rate สูงทำให้การเลื่อนหน้าจอและการเล่นเกมลื่นไหลมากขึ้น การรับชมวิดีโอหรือคอนเทนต์สตรีมมิ่งให้ประสบการณ์ที่สมจริง ทั้งความสว่างและคอนทราสต์ทำได้ยอดเยี่ยมแม้ใช้งานกลางแจ้ง ในด้านประสิทธิภาพ Oppo Find X10 Pro 5G ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ระดับเรือธงที่ออกแบบมาเพื่อปี 2026 โดยเฉพาะให้ความเร็วแรงรองรับการทำงานหลายแอปพร้อมกันได้อย่างไม่มีสะดุด เหมาะทั้งการใช้งานทั่วไปการเล่นเกมกราฟิกสูง และการทำงานที่ต้องการพลังประมวลผลมาก หน่วยความจำแรมขนาดใหญ่ช่วยให้การสลับแอปรวดเร็ว พื้นที่เก็บข้อมูลภายในจุใจเก็บไฟล์รูปภาพ และวิดีโอความละเอียดสูงได้สบาย ระบบกล้องเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ Oppo Find X10 Pro 5G กล้องหลังถูกพัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีการประมวลผลภาพขั้นสูง ให้ภาพถ่ายคมชัดสีสันสมจริงกล้องหลักความละเอียดสูงช่วยเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน กล้องอัลตร้าไวเหมาะสำหรับถ่ายภาพมุมกว้างหรือวิวทิวทัศน์ ส่วนกล้องเทเลโฟโต้ช่วยซูมภาพโดยไม่สูญเสียคุณภาพมากนัก การถ่ายภาพในที่แสงน้อยทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยโหมดกลางคืนที่ฉลาด ส่วนกล้องหน้าก็ให้คุณภาพสูงเหมาะทั้งการเซลฟี่และการวิดีโอคอล การถ่ายวิดีโอของ Oppo Find X10 Pro 5G รองรับความละเอียดสูงและเฟรมเรทที่ลื่นไหล ระบบกันสั่นช่วยให้วิดีโอดูนิ่งขึ้นแม้ถ่ายขณะเคลื่อนไหว เหมาะสำหรับครีเอเตอร์หรือผู้ที่ชอบบันทึกช่วงเวลาสำคัญด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ซอฟต์แวร์กล้องมีโหมดและฟีเจอร์ให้เลือกหลากหลาย ใช้งานง่ายแม้สำหรับมือใหม่ ในส่วนของแบตเตอรี่ Oppo Find X10 Pro 5G มาพร้อมความจุที่เพียงพอต่อการใช้งานตลอดวัน รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วทั้งแบบสายและไร้สาย ช่วยประหยัดเวลาในการชาร์จทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน ระบบจัดการพลังงานถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ในระยะยาว การเชื่อมต่อ 5G ช่วยให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตรวดเร็ว การดาวน์โหลดและสตรีมมิ่งทำได้อย่างราบรื่น Oppo Find X10 Pro 5G ยังรองรับ Wi-Fi รุ่นใหม่บลูทูธที่เสถียรและระบบนำทางที่แม่นยำเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการความเร็วและความเสถียรในทุกสถานการณ์ ระบบปฏิบัติการเวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมอินเทอร์เฟซที่สวยงาม ใช้งานง่ายและมีฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่ทันสมัย ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ โดยรวมแล้ว New 2026 Oppo Find X10 Pro 5G เป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพกล้องและการใช้งานในชีวิตประจำวันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมือถือพรีเมียมที่ครบเครื่องในเครื่องเดียว หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนใหม่ในปี 2026 รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดไลค์แชร์และกรุณากดติดตามช่อง Prime Tech 6 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีใหม่ๆในคลิปต่อไป